ช่วยพญาช่วยแผนด้วยนะพ่อ
มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
โอ้ยลูก เดี๋ยวนะเว้ย
พ่อจ้าพ่อจ้า มันถึงเวลา เลวร้าย
เอาไปยา
แสนราวีมันคิด เอาผิดมาไป คนทั้งหลาย ก็รู้ ลูกเหมือนชาวนามาหน้าหนาวต้องมาตายเสียด้วยเจ้า พิษง
เอาพยา
ู
มันอยากตายแล้วไงมาขวางทางเราไว้อะ มาช่วยแล้วเพื่อน
ผมมองเจ้าแผน แสนสงสาร
ขอจับมือครับ
เพิ่งรู้ว่าเป็น ลูกชายฉัน
ใช่ไหม
แล้วความตาย เข้ามาสู่ จงหันมาฟัง ทางนี้
มีอะไร
ท่านแสนราวีสหาย เราขอ ประวิง เวลาไว้
วิ่งเวลา
โดยที่ไม่ได้ ลบหลู่
ถ้าหากท่านคิดแบบนี้แต่ราวี จะไม่ว่า ถ้าหากเกิดเรื่องขึ้นมา ใครจะอาสา รับรู้
ถ้าหากว่าท่าน รับผิด ก็จะอุทิศ รับแทน จะไม่โกรธแค้นสหาย
ใช่เปล่า
เพราะเราจะไป ต่อสู้ จะพาเจ้าแผน ไปสู่คดี เพราะเห็น ว่ามี ประตู
ตกลงนอกพยา เราจะให้โอกาสท่านแต่หากว่าครั้งนี้เกิดเรื่องอะไรขึ้นมา ท่านต้องรับผิดชอบด้วยกันแล้วกันไม่ต้องห่วงนะเพื่อน
แน่นอน ไปลูก
ไม่ได้ขอจับ
ให้มึงเดินไป
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับ